เอาจริงๆป่ะ ถ้าไม่มีคนคอมเมนต์คลิปผมเมื่อวานอะว่า sniper VSK94 Recamo ตัวเนี้ยมันมีการปรับ stat ปืนใหม่เว้ย อันนี้ถ้าไม่มีนี่ผมไม่รู้จริงๆ ขอบคุณมากๆเลยนะครับครับ อันนี้คือแบบเก่านะเนี่ยคนดู อันนี้คือแบบเก่า แบบใหม่ อันนี้ก็แบบใหม่เนี่ยเทียบกันไว้เห็นแบบชัดๆแบบง่ายๆเลยนะครับ อุ้ยเดี๋ยว damage มันเพิ่มขึ้น ความแม่นยำมันเพิ่มขึ้น fire rate มันเพิ่มขึ้น โอ้ย เหมือนจะดีกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ แต่ V recoil กับ H recoil นี่คือถูกปรับให้มันลดลงนะครับผม อ่า แล้วก็เรื่องจำนวนกระสุนนะครับผม คือ ยี่สิบ นัดเหมือนกันแหละ แต่ว่ากระสุนสำรองอะไรเงี้ย อ่า ก็คือมีอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ของเก่ามีอยู่ แปดสิบ เฮ้ย และเอาจริงๆป่ะ ผมซื้อดองไว้นานมากตั้งแต่มันมาครั้งแรกอ่ะ สามสิบ วันอ่ะ เย็ดเป็ด <laughs> โอ้ย ได้เปิดใช้ ได้เปิดเล่น อ่ะ จัดไปนะครับผม เดี๋ยวไปเล่น sniper ตัวนี้กันนะครับผม VSK94 Recamo ตัวนี้นะครับผม เราไม่ต้องบรรยายอะไรมากมายว่า snipe ตัวนี้มันเป็นอะไรยิงยังไงนะครับ รู้ๆกันอยู่นะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง TAPLAYGAME มาด้วยแล้วผม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME เอง เดี๋ยวรับชมมา อยู่กันที่ด่านของสมุทรเจ้าเก่าเจ้าเดิม <laughs> เฮ้ยแต่ลองดูดิมันยิงดีกันจริงป่ะยิงแรงอ่ะ ยิงแรงเปล่า เอออุ้ยสองนัดเหมือนเดิม เฮ้ยไอชิบหายแล้ว เอ้ยอุ้ยนัดเดียวเลยอุ้ย ไม่มี assist ด้วย ใช่ป่ะ นัดเดียวป่ะ อุ้ย อุ้ยเย็ด อุ้ยเย็ด อุ้ย แต่ตอนสไลด์ตัวนี้มันเกลียนอยู่แล้ว สะใจว่ะกูสะใจว่ะกูพูดเป็นตัวเองเลยตอนเนี้ย กูสะใจมากเลยอ่ะอันเดอร์เฮชอตอยู่โดนะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเจคือ snipe ตัวนี้มันมีเป้าอยู่แล้วนี่คือข้อดีของมันนะครับผมดีตั้งแต่แรกเลยก็ว่าได้นะครับ เฮ้ยเอ้าดีตั้งแต่แรกเลย แล้วกูก็โดนเหล่าตั้งแต่เริ่มต้นเลย ใช่ครับผมคือ snipe ตัวนี้มันดีอยู่แล้วเว้ยเอาจริงๆมันเป็น sniper ที่แม่งแบบ มันเป็น snipe เกียร์ตั้งแต่แรกแต่ไหนแต่ไรแล้วอ่ะเออไม่ต้องอธิบายอุ้ยอุ้ยเออพูดเลยนะครับว่าเหลาหัวเหลาหัวเหลาคืนแล้วละกันอืมอืมก็ตามนั้นแหละครับเล่น snipe ตัวนี้ทีไรก็ กูผิดเองแหละความรู้สึกผมมัน บอกไม่ถูกอ่ะกูก็ กู กู กูเล่นตอนนั้นกับตอนนี้มันก็เหมือนกันอ่ะ หรือไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อุ้ยเดี๋ยวเนี่ยนัดเดียวเลยเห็นป่ะ เห็นไหมตัวเลือดร้อยคนดูผมยิงนัดเดียวไม่มี assist อ่ะเฮ้ยมันปรับความแรงขึ้นกูว่ามันโกงกว่าเดิมอีกนะเนี่ย
Blue team win.
เฮ้ยโกงขึ้นว่ะ ของเก่าผมจำไม่ได้นะว่ายิงหนึ่งนัด ตายหรือเปล่านะแบบตัวเลือดร้อยอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวละครคนนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยขออนุญาตนะครับ เนี่ยตัวคนนี้เนี่ยตัวเลือดร้อยเพียวๆไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวผมเช็ค item ก่อนดูแล้วกันนะครับว่าเขามีอะไรบ้างเนี่ยปะ เนี่ยเขามี คือยังไงอะมีแค่สับไวนะที่เป็น item ที่เหลือไม่มีอะไรเลยตัวละครเลือดร้อยเพียวๆเลยน่ะ
Okay, let's go.
โกงเกินอ่ะ โอ้โห เจอกับบายอย่างงี้ก็โดนจิ้มทีเดียวก็จบเหมือนกันนะครับ Barrett ยิงนัดเดียวเลยอ่ะ อะไรจะยืนวัดเหรอตัวกระพริบอยู่ตัวกระพริบอยู่ นี่แน่ โอ้ บรรจงกูจัด <laughs> ผมได้ยินเสียงปลาบ้างหนึ่งนะ หืม หืม นี่ นี่ เฮ้ยใจเย็นดิ สวย สวยโหดูดิ Barrett ออกมาคือ Barrett ครับ นี่ ต่อทรมานนี่วะ
Double kill. Triple kill. Chain killer.
โอ้มาอย่างงี้ก็มาเถอะครับนี่ นี่นะ
Chain
วู้ฮู้ เล่นยากเลยว่ะตาเนี้ยจริงตอนแรกมาแบบเกรียนๆดีๆเลยแต่ตานี่คือสถานการณ์แบบ บีบให้กูต้องเล่น Barrett อ่ะอืม บีบให้กูต้องเล่น Barrett อ่ะไม่ไหวแล้วมันเป็นยังไงวะฮะคือฝั่งตรงข้ามมัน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 หลายรอบไปนะเว้ยมันหลายรอบ มันหลายรอบไปนะเว้ยมันหลายรอบไปนะเว้ยแป๊บนึงว่ะแป๊บนึงขอ ขอก่อนแป๊บนึง มันหลายรอบไปนะเว้ยมันหลายรอบไปนะเว้ย โอ้โห มาดิ มาดิ เอาหมด โอ้โห เยอะชิบหาย <laughs> ตายแล้ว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  อยู่สไนเดิมของเราต่อไปนะตอนนี้ นี่ไง นี่ไง <laughs> โอ้ย ของเกียนครบองค์ทรงเครื่องเว้ย <laughs> ตอนนี้ทีมต้องการตัวตึงเพิ่มหน่อยครับผม ไม่งั้นเราจะได้เล่นสไนตัวนี้ง่ายๆขึ้นเนี่ยแต่มันก็เกรียนอยู่เหมือนเดิมเนาะเกรียนไหมไม่ได้เกรียนอยู่เหมือนเดิมนะยังยังกวนส้นตีนอยู่เหมือนเดิมนะ โอ้โหเนี่ยแต่เราจะแพ้ sniper ที่ยิงนัดเดียวตายเนี่ยนะครับเราจะแพ้ตรงนี้แหละแน่มีคนซับส่งมีคนซับส่งมา เฮ้ยเฮ้ยกูถามจริงโอ้โหเกมจบก่อน อ๋อเกมจบก่อนบ้านเลยเหรอไม่ตายเงี้ยเหรออ๋อเออแต่แต่ตาลูกสองหัวเออไม่ไม่ไม่เพียนะครับอืม มันเล่นยากนะ เมื่อกี้คือแบบว่า snipe ผมมันก็เกียร์แล้วล่ะแต่ว่า แต่ว่ามัน มันอุ๊ยโอ้ my god ว่าห้องที่แล้วว่าเล่นยากแล้วห้องนี้น่าจะยากกว่า หนีห้องมาโดนอีกห้องโอ้ยตายแล้วเฮ้ย
Chain stopper. Double kill. Chain stopper. Chain killer.
โอ้โหเอาหวังแม่นสไนจัด แม่นสไนจัดคนเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้คนเล่น pb แม่นสไนกันจัดเลย
Double kill. Headshot. Chain stopper. Chain killer.
เนี่ยนัดเดียวอีกแล้วแล้วกูก็ยิงคนเดิมด้วย <laughs> เจ็บ ฝากแผลไว้ก็แล้วกันเอา
Chain killer. Go, go, go.
เน็ตไม่ดีอะเราอะอ้อเรียบร้อย <laughs> นัดเดียว เชี่ยนัดเดียวเลยอะตอนแรกผมว่าจะแต่งตัวเป็นไอ้นี่ด้วยนะ ร้อยสองแต่ว่าไม่เอาแล้วว่ะกู ยิงแค่นี้ก็มันแล้วอะ คือมันยิงแม่นอยู่แล้วอะคนดู มันยิงง่ายอยู่แล้วอะ ดูดินัดเดียวอีกอะ ว้ายนัดเดียวอีกแล้ว เฮ้ย ตัวตุนเกมตัวตุน เกมตัวโอ้ my god เน็ต ถ้าเป็นถ้าเน็ตเป็นอย่างนี้แล้วก่อนนะ ไม่ไม่เล่นด้วยแล้วนะไปแล้วนะ นี่ยิงตูดเลยอุ้ยอุ้ยเอาเอาเอาโอ้ โอ้ เยอะเกินเยอะเกินปืนเกรียนจัดอะเอาจริงๆปืนมันโคตรเกรียนอะ ตรงนี้มันโดดยากจังวะโดดไม่เป็นวะอูแมทคิวเลยอะแมทคิวเลย มาดิมาดิเออขอเวลาหน่อยขอเวลาหน่อย นี่มาสเต็ปเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้วมาแล้วอุ้ยหลบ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 ครับผมหลบครับผมหลบครับผม สเต็ปเริ่มมาแล้วมาดิสเต็ปสเต็ปสเต็ปเริ่มมาแล้ว โอเควัยรุ่นเอ้าเอาดีชนะเหรอใช่เหรอวะ เอ้าชนะเว้ยเป็นชนะก็
Win.
what อ๋อเออเออเออ เมื่อกี้ตรง replay มันขึ้นว่า blue team win ป่ะหรือยังไงวะแล้วเออผมถึงได้งงนะว่าแบบเอ้ยมันชนะเหรอวะใช่เหรออ๋อสรุปไม่ได้ชนะนะผมก็แพ้มันแพ้เออก็ก็ว่าอยู่ <laughs> แล้วแล้วมันตัวปลอมตรงไหนผมผมไม่เข้าใจเลยอะครับผมไม่เข้าใจเลย ปลอบอะไรคือปลอบ <laughs> ปลอบ <laughs> มีคนพิมพ์ผิดมา <laughs> ปอบอะไรจ้าปอบเลยเหรอเฮ้ยกูเริ่มปิดปืนพกอ่ะจบเลย โอ้จบเลยกูพลาดอีกแล้ว อัดคลิปปะครับเอาละครับแล้วนี่ก็คืออีกหนึ่งประโยคนะครับผมนะ อะไรอะไรเอ้ยเอ้ยตัวพิบ อะไรจะเอาเหรอ จะเอาหรือเปล่าล่ะหืมหืมหืมจะเอาหรือเปล่าล่ะ อืม ถ้าเราบอกว่าอัดคลิปเขาจะเขาใจนี่ไหมเขาจะแบบ เขาจะตั้งใจเล่นเป็นพิเศษเนี่ย <laughs> เราต้องบอกว่าไงดีให้ให้เขาเขามาลุ้นอีกทีนึงอะเออไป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 วิ่งวิ่งเลื้อยก่อนเลื้อยเข้าบ้านกันไปก่อนแป๊บนึงขอเล่นก่อนว่ะนาทีนี้มันหยุดไม่ได้จริงครับ มาเดมาเดมาเด มาเด เต็บกำลังฟื้นอะ บอกมาบอกงับมาบอกงับดีกว่า <laughs> เฮ้ยเฮ้ย นี่ไปไหนอะ อืมไปไหนครับผม นี่ไง คมคมจัด ไม่ได้คมหรอปืนมันเกียนปืนนี้ <laughs> เฮ้ยบาเลตยิงผมนัดหนึ่งนะน่ะไม่ตาย โอ้โหปากกูแล้วล่าสุดปากกูแล้ว ว่าเกี้ยงว่าเพื่อนเพื่อนเราเกี้ยงเพื่อนเพื่อนรู้ไหม เนี่ยมันมีคนเข้ามาเนี่ยรู้รู้กันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่ไปไป ไปครับไปครับ อะไรอะไร อะไร อะไรอู้อู้อู้ไม่ก็เมื่อกี้เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้ เมื่อกี้อะไรปิว นี่ ไม่ต้องสับครับเล่นปืนนี้ ไม่ต้องสับเลยนะครับใครเล่นปืนนี้สับ จบเลยอะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยอย่าเล่นสับถ้าสับเมื่อไหร่ปุ๊บ คือแม่งยิงช้าทันทีเลย นี่ไง
Double kill. Triple kill.
นี่ นี่ นี่
Chain headshot. Protection.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหน้าเด้งอุ้ยหน้าเด้งอุ้ยหน้าเด้ง อุ้ยแต่ นี่ โนโคบระยะไกลนี่ อืมเพราะมีเป้าเพราะเป้ามันมีอยู่แล้วอืมไงล่ะ เอาหรือเปล่าล่ะ โอ้โห ลงคลิปด้วยครับเฮ้ยเขาเขาสั่งผมหรอ ผมก็ลงทุกวันนะ ลงคลิปด้วยครับ <laughs> เขาสั่งผมบอกว่าดู ดูที่เขาสั่งผม เฮ้ยผมลงทุกวันนะเว้ย <laughs> ลงคลิปด้วยครับว่ะดูดิ อะไร เฮ้ย อุ้ยอุ้ยจะตาย จะตายจะตายจะตายรีบจะตายรีบ นี่อ่ะนี่อ่ะไหนไหนตัวไหนสั่ง ตัวไหนสั่งเดี๋ยวเราจะเน้นนายเป็นพิเศษ สั่งอ๋อสั่งอ๋ออืม สั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเลย นี่ นี่ เอาปะล่ะอุ้ยอุ้ยอะไรกันนี่ไงนี่ไงทำอะไรจะทำอะไรเฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยอันเด สำศพแล้วเราอะฮะ ทำศพอะแค่อะไรหรือเปล่าหรือโดนยิงเยอะแล้วหรือยังไง หืม อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย เอาเกมตัวตุ่นเหรอเล่นเกมตัวตุ่นมามามาจะเล่นเกมตัวตุ่นใช่ไหม เฮ้ยหลังเขา หลังเขาปะ นี่อ่ะนี่อ่ะสั่งเหรอสั่งเหรอ สั่งเหรอผมลงทุกวันคุณยาคุณยาผมลงทุกวัน จริง อืมมาเลย มาเลย
Chain killer.
อุ้ยอะไรอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 มาสามเมื่อกี้มาสาม นี่ไง นี่ตัวสั่งตัวสั่ง
Double kill.
ตัวสั่งมีตัวสั่งมาหนึ่งครับผม ห้องนี้โจทย์เยอะครับ
Triple kill.
นี่ไง Barrett หรอ Barrett หรอ
Chain stopper.
เฮ้ยไอ้เจ๊บปึ๊บ หลบก่อนหลบก่อนจอนจอน ว่าไง
Chain killer.
ว่าไง เฮ้ยชิบหายแล้วยิงไม่โดน สั่งเหรอฮะสั่งเหรออืม
Chain killer. Chain killer.
เฮ้ย เนียนเลยนะจ๊ะ
Chain killer.
เนียนเลยนะจ๊ะแหม เฮ้ยเอ้ามาไงมาป้ากู โอ้มาจังเลย
Chain
ใครเล่นกระทะเอากระทะแม่มา มาเล่นเนี่ยใครเอากระทะที่บ้านมาเล่นเออ แม่จะเอาไปทอดไข่เดี๋ยวเอามาทุบหัวคนไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้เลย โอ้โห นี่แน่ธนูมหาภัย ฮัตจื้อฟ้าบ
Double kill.
นี่แน่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนข้างหน้า
Triple kill.
เพื่อนเน็ตนายปิงหรือเปล่า หวัดดีหวัดดีหวัดดี หวัดดีพี่ก็แม่นแต่ผมเนาะ ผมผมผมก็แม่นทุกคนนะครับ อืม
Blue team win.
อ่ะสรุปสไนตัวนี้สั้นๆนะครับผมก็เป็น sniper ที่เกรียนนะครับผมนะก็คือเกรียนเลยนะครับผมก็ ถามว่า แตกต่างจากเดิมไหมความรู้สึกตอนที่ผมเคยเล่นผมมองว่ามันไม่แตกต่างแต่ผมมองว่า ไอสิ่งที่มันดีขึ้นเลยก็คือเรื่อง damage ความแม่นยำการลั่นกระสุนเออมันดีขึ้นจริงๆ เออความรู้สึกก็คือแบบเหมือนว่ามันจะดีขึ้นอ่ะเออแต่ว่ามันยิงแรงขึ้นอ่ะอันนี้เรื่องจริง <laughs> เออเรื่องจริงแต่ว่าด้วยความที่เป็นตัวสเปค Recamo วี เอส เค เก้าสิบ ตัวเนี้ย คือเดิมๆเนี่ยของเดิมมันเนี่ยมันก็ยิงดีอยู่แล้วเว้ย เออของใหม่แม่งก็เหมือนว่ายิงดีขึ้นไปอีกนะครับผมก็คือ ก็เอาเป็นว่า ดีแล้วกันนะครับไม่รู้จะพูดอะไรละโอเคครับผมก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นธรรมดาธรรมดาต่อละกันผมก็อาจจะไปเล่นตัว Recamo ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับผมนะแต่ก็ไปเล่นขำๆนะครับผมนะโอเคมันหาห้องสไนยากนะครับผมก็เนาะ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm